กลับเข้าสู่ช่วงของกูรูโต๊ะกลมนะคะสำหรับในวันนี้เราจะมาเจาะลึกการลงทุนในหุ้นกันค่ะ แล้วก็แขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ คุณพรทิพย์ทันตสุวรรณท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ หัวหน้าทีมวิจัยลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์ภัทรจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตเรียนถามเลยนะครับว่าภาพที่ผ่านมาโดยเฉพาะตลาดหุ้นในปีที่แล้วเนี่ยเซอร์ไพรส์มากคือเติบโตได้ค่อนข้างดีมากถึงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยภาพหลักๆปัจจัยหลักๆนี่เกิดจากอะไรครับ
ค่ะก็มีอยู่ สอง เรื่องหลักใหญ่นะคะอันแรกเลยคืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะคะทั่วโลกเลยที่มีการปรับตัวลดลงโดยเฉพาะในช่วงหลังที่เกิด
ครับ อืม ครับ
Brexit เนี่ย
อ๋อ
อย่างตัวสิบ
อืม
ปี bond yield ของไทยลงไป
ค่ะ
ครับ
ถึงสองเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
อ่า
อันนี้มันก็เลยทำให้
ค่ะ
valuation ของหุ้นเนี่ยมันมีการ re-rate ขึ้นมา คือ
อืม
อืม
อย่างเดิมเนี่ยเคยเทรดอยู่ที่ พี อี สำหรับกำไรย้อนหลังสี่ไตรมาสเนี่ยสัก
ค่ะ
สิบสี่ถึงสิบห้า
ค่ะ
เท่า ตอนนี้อยู่ที่ สิบแปดถึงสิบเก้า
โอ้โห
อืม
เท่า เพราะฉะนั้นก็ทำให้หุ้นที่แพงอยู่แล้วอย่างหุ้นพวกค้าปลีกเนี่ยแพงขึ้นไปอีกนะ
ก็ค่อนข้างแพง <laughs> ครับผมครับ
นี่ก็ปัจจัยที่หนึ่งอันที่
ค่ะ
อืม
สองก็คือเรื่องของราคาน้ำมัน
ราคาน้ำมัน
คือเมื่อตอนต้นปีที่แล้วเนี่ยตอนที่นักลงทุนกังวลใจเรื่องของเศรษฐกิจของจีนเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
คะ
ครับ
ราคาน้ำมันเนี่ยลงไปถึง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเหรียญต่อบาร์เรล
อ่าใช่ใช่ใช่ต้น
ต่ำมากเลย
นะคะ
ปี
ค่ะ
หลังจากนั้นความคลายความกังวลนะคะประกอบกับโอเปก
อืม
กับ Non OPEC เนี่ยมีการ
ก็มีทำดีลกัน
ลดลด
ค่ะ
กำลังการ
อืม
คุยกันรู้เรื่อง
ผลิต อ่าก็เลยก็เลย
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นมาเป็น ห้าสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรลก็เลยทำให้หุ้นอย่างเช่นหุ้น
ค่ะ
Energy กลุ่มปิโตรเคมเนี่ย
ดันตลาดขึ้นไปด้วย
ปรับตัวขึ้นมาใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง Fund Flow นะคะ
อือฮึ
ค่ะ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่งก็เป็นเน็ตซื้อนะคะเป็นซื้อสุทธิ
ครับ อ่าเน็ตบาย
บายค่ะ
นะคะแม้ว่าในช่วงของไตรมาสสี่เนี่ยจะมีการขายออกมาบ้างเพราะ
อืม
ค่ะ
กังวลใจเรื่องของทรัมป์เรื่องของดอกเบี้ยที่จะขึ้นนะคะ
อ่า อืมฮึ
ค่ะ
เรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนแต่ว่าสรุปทั้งปีแล้วเนี่ยก็
อ่าใช่
ค่ะ
ยังเป็นเน็ตซื้ออยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน
อืม
ล้านบาท
ค่ะ
อืม
คนที่ขายก็จะเป็นกองทุนในประเทศ
อื
อืม
นะคะแล้วก็นักลงทุนรายย่อย
ม รายย่อย
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ค่ะ
ก็เลยครับผม
ก็มาถึงปีนี้เพราะว่าเมื่อกี้ดูปัจจัยแล้วการที่ขึ้นมา
สามปัจจัยนี้ก็เลยใช่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือปีไหนที่ขึ้นแรงๆปีต่อไปเขาบอกมักจะตกนะคะปีนี้นักลงทุนก็เลยใจหายใจคว่ำกันว่าเอ๊ะปัจจัยต่างๆก็ยังคงอยู่อย่างเรื่องของทรัมป์ก็ยังคงอยู่
อืม อืม
Brexit ก็ยังคงอยู่หุ้นไทย valuation ก็ขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยปีนี้มองยังไงบ้างคะยังถือว่าเป็นปีที่น่าลงทุนสำหรับตลาดหุ้นไหมคะ
ค่ะเรามองอย่างนี้ค่ะว่าถ้าสมมุติว่า valuation ของหุ้นเนี่ยไม่ได้มีการโดนกดลงไปนะ de-rate ลงไปหรือว่า
ค่ะ อืม
re-rate ขึ้นมาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
index เนี่ยต้องขึ้นไปตามกำไรการเติบโตของกำไรของ
ค่ะ
อืม
บริษัทจดทะเบียนซึ่งเรามองว่าสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้นะคะเพราะ
อืมค่ะ
อืม
ฉะนั้นตัว Set Index เนี่ยน่าจะไปจบปลายปีได้ที่ หนึ่งหกแปดศูนย์
หนึ่งหกแปดศูนย์
ค่ะ
ค่ะแต่มันไม่ได้จะง่ายขนาด
อืม
นะ
โลกนี้ไม่มีอะไร
คือ
ไม่
ง่าย
ใช่ค่ะเพราะว่าปีนี้เนี่ยมีปัจจัยที่จะต้องจับตามองอยู่นะคะที่สำคัญเนี่ยสักสี่เรื่องด้วยกัน
ง่าย อืม อื ม สี่เรื่อง
นะคะเรื่องแรกคืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยค่ะนะที่ยังอยู่ที่ในขาขึ้นนะคะตามที่อเมริกาเนี่ย
ค่ะ อืม
bond yield เขาก็อยู่ในขาที่ปรับขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ของเราเนี่ยเรามองปีนี้ว่าจะขึ้นนะคะตัว สิบ ปี bond yield ขึ้นจาก สองจุดเจ็ด เป็น สามเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมขึ้นสามสิบบิปแถวๆนั้นครับ
ทีนี้ถ้า อ่าถ้าถ้าสมมุติว่าขึ้นเกิน สามเปอร์เซ็นต์
อืม
สมมติว่าเป็นสัก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โอ
โอ้ น่ากลัว
้
Set Index ก็จะอาจจะลงมาทดสอบที่จุด
เลย
หนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุดได้
ค่ะ
โอ้ ลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องการขึ้นของ
อ่า ครับ
Fed Fund Rate
ค่ะ
เรามองว่าปีนี้เนี่ยจะขึ้นสักครั้งเดียว
อืม
อืม
แต่ตลาดเนี่ยเขาก็มองกัน
อืม
สองถึงสาม ครั้ง
ค่ะ
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมาเยอะขนาดนั้นเนี่ยโอกาสที่ค่าเงินดอลลาร์จะแข็งขึ้นมาก แล้วบาท
อืม
อืม
อ่อนลงไปแล้วก็จะทำให้เกิดการที่ฝรั่งเนี่ยออกจากตลาด
ค่ะ โฟลไหลออกไป
ก็คือฟันโฟลออกไปครับผมก็เป็นไปได้
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อืมอันนี้เป็นปัจจัยที่สอง
ค่ะ ปัจจัยที่สามเนี่ยคือเรื่องของนโยบายการค้าของทรัมป์ด้วย
ครับ
ค่ะ
นะคะ
อ๋อใช่
ซึ่งดูว่า
เพิ่งรับตำแหน่งไปเลยเนี่ยครับ
อ่าใช่ ซึ่งต้องดูว่าจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหน
โหดเพียงใด
ใช่ซึ่งอันเนี้ยถ้าถ้าถ้าเกิดแบบแรงมากก็จะมีผลต่อการส่งออกของไทยด้วย
นะครับผม อืม อ๋อใช่
ก็กระทบเศรษฐกิจของเรา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาจะต้องการที่จะชนกับจีนเป็นหลักเลย
อือฮึ
ใช่ค่ะ
นะและจีนก็เป็นคู่ค้าของเรา
ค่ะ
อ๋อครับผม
และสุดท้ายเนี่ยก็คือการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเอง
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าสิ่งที่กังวลก็คือว่าจำนวนของคนในวัยทำงานของ
อืม
ค่ะ
ประเทศเราเนี่ยลดลงนะคะ
อ
นะคะตรงตืรงนั้นก็จะมีผลต่อเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจด้วยเหมือน
ม
อืม
กัน
อืม กำลังแรงงานลดลงนะครับฉะนั้นเท่าที่ฟังดูคุณพรทิพย์เนี่ย
ใช่ค่ะ
มีแต่ปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะทำให้เราไม่ไปถึงฝั่งฝันใช่ไหมครับ หนึ่งหกแปดศูนย์ แต่คราวนี้แล้วถ้ามองเป็นปัจจัยบวกที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้ไปถึง หนึ่งหกแปดศูนย์ ได้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่าจริงๆ ตลาดไทยเนี่ยเป็นตลาดที่ค่อนข้าง defensive คือประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่เกินดุล
ค่ะ อือฮึ
บัญชีเดินสะพัดค่อน
อื
ค่ะ
ข้างสูงนะ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ม
ของ จี ดี พี เลยนะคะ Public debt to จี ดี พี ก็แค่ก็แค่
ค่ะ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ต่ำกว่าห้าสิบไม่สูงมากค่ะ
ใช่ ซึ่งซึ่งถือว่าปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัย
เสถียรภาพ
ดี
อือฮึ
ดีมาก
นะคะมีเสถียรภาพที่ดีทีนี้ปีนี้เองเนี่ยคิดว่ากลุ่มที่บอกว่า
ครับ
earning จะโต สิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เนี่ยจะมาจากกลุ่มไหนบ้างที่จะตัวขับเคลื่อนให้ให้เซ็ตไปได้ถึงตรงนั้น
อืม อืม ครับ อืม
ก็คือกลุ่ม Energy
อ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าเรามองว่าราคาน้ำมันเนี่ย
ืม ยังขึ้นต่อ
ยังขึ้นต่อค่ะนะคะจากเรื่องของการ
อื ม
cut production
อ๋ออ๋อ
นะคะ
ดีลของโอเปก
ค่ะ
non โอเปกนั้นครับผม
ค่ะและอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของอาหารส่งออกเนี่ย
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราเชื่อว่าราคาหมูราคาไก่น่าจะฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ
อืมราคาโภคภัณฑ์
อันใช่ค่ะ
อืม
กลุ่มที่สามเนี่ยกลุ่มค้าปลีกเองแม้ว่าตอนนี้
ค่ะ
sentiment อาจจะไม่ไม่ได้ดีขึ้นอย่างมาก
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะคะเราเราน่าจะเห็นการเติบโตของกำไรที่ที่ดีขึ้นค่ะห
อืม อื ม
อันนี้ก็จะเป็นจะเป็นสาม
ปัจจัยหลัก
กลุ่มหลัก แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งค่ะคือกลุ่มสื่อคือกลุ่ม
ครับ
อืม
media นะซึ่งเมื่อในไตรมาสสี่ปีที่
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วเราก็คาดการณ์ว่ากำไรเนี่ยจะออกมาเป็นขาดทุนนะคะเพราะเรื่องเอ่อเรื่องเหตุการณ์เมื่อตอนเดือนตุลานะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตรงนั้นแล้วก็ด้วยภาพเศรษฐกิจด้วย
ค่ะ
ปีนี้ปีนี้เองเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้วค่ะว่าการฟื้นตัวของเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยมันดีขึ้น
ครับ อ๋อเริ่มกลับมา
อืม
เริ่มกลับมา
อ
ค่ะ
แล้วนะคะ
ื
ค่ะ
ม
กลุ่มเหล่านี้ก็จะเป็นตัวขับเคลื่อนนะคะให้เซ็ตไปถึง
อ่าครับ
หนึ่งหกแปดศูนย์ ได้นี่คือเป้าหมายที่ภัทรมองไว้แต่ว่าดูกรอบแล้วค่อนข้างกว้างพอสมควรเพราะว่ากรณี
ครับ ครับ
worst case นี่ลงไป หนึ่งสี่สองศูนย์เลยใช่ไหมคะระหว่างนั้นมีความผันผวนเนี่ยก็เลยอยากกลับมาดูที่พื้นฐานว่าแล้ว
ครับ
valuation ของตัวตลาดหุ้นไทยถ้าเกิดไปเทียบนักลงทุนต่างชาติเขาก็ต้องเทียบด้วยนักลงทุนไทยก็ต้องเทียบด้วยว่าเอ๊ะมันถูกไปมันแพงไปหรือยังไงคะตอนนี้เรามอง valuation ของเราเนี่ยเหมาะสมแค่ไหนแล้วก็เสน่ห์ของตลาดหุ้นเราเมื่อเทียบกับตลาดอื่นๆแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ถ้าถ้าเทียบเรื่องของ valuation ถ้าดูเป็น
ค่ะ
forward พี อี คือดูเรื่องของ
ค่ะ
อืม
กำไรในอนาคตนะคะเอ่อ
อือฮึ
valuation แพงค่ะ คืออยู่ที่คือคือคืออยู่ที่คือคืออยู่ที่ประมาณ
อ๋อ อันนี้ตรงๆกันเลย ครับ
สิบสี่ เท่านิดๆนะคะ เทียบกับค่าเฉลี่ย
อืมนี่ forward พี อี แล้วอืม
ใช่ค่ะ ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยในอดีตย้อนหลังไปสักสิบ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ปีเนี่ย ตอนนั้นอยู่สักประมาณ สิบสองเท่า
สิบสองสิบสาม
อื
สิบสอง
ค่ะ
เท่าเท่านั้นนะคะ
มครับ
หรือถ้าดู valuation อีกอย่างหนึ่งคือเทียบอัตราผลตอบแทนของหุ้น
ค่ะ อือฮึ
ครับ
กับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปี
อืม
ค่ะ
นะคะตอนนี้อยู่ที่
อืมอืม
สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งเทียบกับในอดีตเนี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นความน่าสนใจถ้าเทียบกับ
อืม
valuation ในอดีตนะดูแล้วแพง
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเราไปเทียบ พี อี ของเรากับเพื่อนบ้านเช่น
ค่ะ
ครับ
ฟิลิปปินส์หรืออินโดเนี่ยเราถูกกว่า
ค่ะ
อืม
เขา เราสิบ
อ๋อ
เราสิบสี่
อืม
เท่า พี อีของเขาเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
สิบหก สิบเจ็ด เท่า มันถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านแล้วตลาดไทยก็ยังดูน่าสนใจกว่า
อืม อืม
ก็ต้องเรียนว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย liquidity คือเงิน flow ไหลเข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นหุ้นที่แพงอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะเทรดแพงขึ้นได้อีกนะ
แพงขึ้นได้อีกครับ
หรือหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดเล็ก พี
ค่ะ
อืม
อีห้าสิบ เท่าก็ยังเห็นปรับตัวขึ้นได้นะคะ
อืม อืม
หรือในภาวะที่ผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยต่ำเนี่ยหุ้นที่เป็น dividend yield สูงๆเนี่ยก็
ค่ะ
perform ได้ดี แต่ปีนี้เองเนี่ยอยู่ในขาที่ bond yield จะปรับขึ้น เพราะฉะนั้นคำ
อืม
อืม
แนะนำก็คือบอกว่า ให้ออกขายทำขายหุ้นที่เล็ก แล้วก็หุ้นขนาดเล็กแล้วก็แพงออกมานะคะ
อื ม
และสองก็คือหุ้นที่เป็นลักษณะของ defensive และแพงอย่างเช่นหุ้นโรงพยาบาลหรือหุ้นค้าปลีกเนี่ย
อืม อืม อืม
ให้มาซื้อหุ้นที่เป็น cyclical และถูกอย่างเช่นหุ้นกลุ่ม
อืมอืม
energy
อ
อืม
ค่ะอันนี้คงคงปีนี้คงเป็นเรื่องของการ
ื ม
rotation แบบ
ค่ะ
อืมเป็น rotation
นี้ ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็คือจากเล็กให้มาหาใหญ่นะครับแล้วก็จาก defensive ให้ไป cyclical
ค่ะ แล้วก็เอาหุ้นจากหุ้นแพงก็มาหุ้นถูก
อืม
แล้วนอกจากนี้
หุ้นครับ
ปีนี้เองเนี่ยจะเป็นปีที่จะต้อง focus on บริษัทที่มีกำไร
อ
อืมค่ะ
นะคะ
ื
ค่ะถ้าเกิดว่าเรามาถามตรงนี้เนี่ยนะคะอยากจะเรียนถามเลยว่าปัจจัยในประเทศเองเนี่ยคือถ้าบริษัทจะมีกำไรได้เศรษฐกิจไทยก็ต้องไปด้วยนะคะมันมีเพียงแค่เรื่องของการผลักดันจากภาครัฐเท่านั้นหรือเปล่าคะจริงๆแล้วกลุ่มอื่นๆเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์จากจากเรื่องอื่นๆด้วยหรือเปล่าในปีนี้คะ
ม อืม อ่ะ
ใช่ค่ะยกยกตัวอย่างอย่างอย่างเช่นเรื่องของกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่ม
ค่ะ
อืม
โรงแรมนะคะอันนี้
ค่ะ
อืม
ก็น่าจะได้รับประโยชน์ถ้าการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวกลับเข้ามา กลุ่มของอาหารคือเรามอง
ค่ะ
อืม
ว่าค่าเงินบาทเนี่ยจะอ่อนถูกไหมคะ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เป็นคนส่งออก
ฮะ อืม
ก็ก็ก็น่าจะได้รับผลดี
อื
อืม
ตรงนี้ค่ะ
ค่ะนะคะนี่ก็เป็นปัจจัยค่ะคุณผู้ชมคะทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ปัจจัยลบนะคะที่เข้ามารุมเร้าการลงทุนในหุ้นในปีนี้ค่ะยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะตอนนี้หลากหลายท่านอยากจะทราบแล้วเอ๊ะกลยุทธ์ก็บอกแล้วว่าควรจะทำอย่างไรนะคะกลุ่มไหนจะดีบ้างกลุ่มไหนที่ควรหลีกเลี่ยงหุ้นตัวไหนที่เราควรจะเลือกลงทุนนะคะพบกันได้ในช่วงหน้าค่ะ
ม